เผลอแป๊บเดียว พี่น้องเอ๋ย มันจะเป็นหมากข้าเปียงหมดนี่ โอ้ยซ้ำบ่ทันเลย เบิ่งใหญ่เร็วแห้งไหม นี่คือ TS5 เวียดนาม เบิ่ง สภาพตอนนี้ มันซ้ำบ่ทันแล้วเนี่ย สงสัยจะเป็นขั้นตอนถอนไปปลูกเลยแหละพี่น้อง ดู โอ้ขึ้นสัตว์ที่3ที่4แล้ว ไงเร็วอีหลีวะพี่น้อง สงสัยมันโอ้มันได้ดีเอ็นเอมาดีเว้ย ไงเร็วอีหลีวะ เขือแป๊บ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  โอ้งาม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  ต้องกางมุ้งไว้พี่น้อง เดี๋ยวจะมีหนอน ทันทีทีเดียวนี่หนอนมาขนาดซ่อนโตได้ดีนะ ก็ปานนี้ยังมีอยู่นี่ กางมุ้งไว้ได้นี่ ยังมีมากินอยู่ได้นี่ โอ้มีโตอยู่ได้นี่ โอ้โห ไงข้าเปียงแท้ละพี่น้องเอ้ย เว้ย ซ้ำท่านบ่ล่ะ ปัดโท เอ้ย